สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ นอนน้อยหน้าโทรมผิวหน้าไม่สดใสต้องฟื้นฟูผิวอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เรานอนน้อยอดนอน มีผลต่อร่างกายค่ะ อย่างเช่น ฮอร์โมนที่ฟื้นฟูผิว ความชุ่มชื้นของผิวลดลง ใต้ตาคล้ำตาบวม ผิวสร้างคอลลาเจนได้น้อยลงด้วยค่ะ ต้องรีบฟื้นฟูผิวด้วยเซตนี้เลยค่ะ เริ่มด้วยเนอริทไฮยาซี เป็นฟิลเลอร์เติมเต็มโดยไม่ต้องฉีด เป็นซีรั่มเข้มข้นบำรุงผิว เนอริทอายเจล เจลบำรุงพร้อมกระชับผิวรอบดวงตา ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดริ้วรอยหมองคล้ำและถุงใต้ตาค่ะ ซี พี ซี Soft Cream เป็นครีมบำรุงก่อนนอนค่ะ หน้าใสไร้สิวฝ้าริ้วรอยในหนึ่งเดียว ให้ใช้ Sleeping Mask มาร์กหน้าสัปดาห์ละสองครั้ง เป็นครีมมาร์คสมุนไพรค่ะ มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน